กิ๊บยิ้มหน่อยกิ๊บ เอาเลยครับ
ครับ
เออแป้นแอคนี้หน่อยโอเค เรียน เจมจิเจมจิ โอ้โห
หันหน้ามา
หันหน้ามาดี
เกาหลี
ลองด้วยดิลองด้วยดิ
อะไรล่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยครับ
รูปหนูอาจจะ ดูไว้นะ ก่อนกับหลังเดี๋ยวขากลับสวย
อุ้ยจะไปทำศัลยกรรมว่างั้น
ทำหน้าทำนมทำ
ทำนมก็มาก็ถึง
ดีจัง
ทำหน้า
กล้องนี้หน่อยครับ
ทำหน้าเหมือน
อ๋อใช่
เดี๋ยวเขา
พี่เขาเชิญ
ได้ปะ
พี่เชิญไป ห้องนักบินห้องเครื่องแล้วก็ให้นั่งลงเลยค่ะ
นั่งลงเลย
ก็ดี
จากเริ่มมาถึง
ไม่เริ่มค่ะจากตอนก่อนจะลงค่ะตอนตื่นแล้วค่ะแล้วก็
ประมาณกี่นาที10 นาทีครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงน่าจะได้
เป็นไงบ้างครั้งแรกวะ
ครั้งแรกเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นดีค่ะไม่เคยเห็น ไม่เห็นตอนลงเลย
อันนี้ก็คือเขาเชิญไปให้นั่งอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะเขาชอบก็เลยแบบ ขอไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เราไปนั่งดูบรรยากาศห้องเครื่อง
แล้วเป็นไงครับความพร้อมวันนี้
ก็ ง่วง เพลียๆเหนื่อยๆนึกว่าเดินทางกลางคืนค่ะ
อย่าสั่นดิพี่ พี่ยืนก็ได้
ซื้อหวยเหรอ
จะเอาไป แก่
วันนี้อะไรอ่ะน้อง
805
805นะ 805มันเป็น อ๋อใช่
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
จ้าขออีกทีจ้ะ รุ่นนี้ยังมีหนาวใจ
เดินทางมาครั้งนี้ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะเพลียกันนิดหน่อยค่ะแล้วก็มีหลายๆคนที่เป็นหวัดมาจากที่ไทยอะค่ะก็คงต้องแต่ก็ยังโชคดีที่เราแข่งวันที่ 21 ก็ยังมีเวลาที่จะพักร่างกายแล้วก็ปรับสภาพอากาศแล้วก็รักษาอาการ บาดเจ็บแล้วก็ป่วยที่เป็นกันอยู่ในตอนนี้ค่ะ
อืมค่ะการเตรียมตัวของเราสำหรับทีมเป็นยังไงบ้าง
ก็3 week เต็มที่เราเตรียมตัวมาเอเชียนเกมโดยเฉพาะนะคะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วก็อาการบาดเจ็บก็ดีขึ้นเรื่อยๆระบบทีมก็มีการฝึกซ้อมเตรียมเกมที่จะเจอกับญี่ปุ่นในแมตช์แรกมา
อืม อืมอืม
ก็คงต้องมาดูอีกทีว่าสนามเป็นยังไงแล้วก็มาปรับสภาพแล้วก็รักษาอาการป่วยที่บอกว่าเป็นหวัดกันหลายๆคนนะคะ
เป้าหมายตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เป้าหมายก็ยังคงที่จะอยากได้เหรียญได้เหรียญหนึ่งนะคะหนึ่งทั้ง3เหรียญเหรียญไหนก็ได้แต่ก็หวังไว้ว่าลึกๆอยากได้เหรียญทองใช่ค่ะ
อืม
ลึกมาก ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้กระเป๋า